ขอเชิญทุกท่านร่วมงานเทศกาลไหว้พระนอนพุทธไสยาสน์ศิลา หนึ่งพันสามร้อย ปี
น้ำคำจำนั้น กราบกรานแม่พ่อ ชื่นใจจังที่นั่งรอ ปลื้มจึงหนอ ทุกวันคืนไม่คืนคม
ขอเสียงปรบมือสักครั้งให้กับน้องนุ่นเนตรชนก เพชรวิเชียรนะ
ลืมกัน
นี่คือลูกสาวคนสุดท้องนะครับ
ก็ สวรรค์ลม ช่วยเชียร์ช่วยนั่งชม น้องนุ่น กราบกลมผู้ชมตรงวางใจ
ขอเสียงปรบมือสักครั้งให้กับลูกสาว คนสุดท้องของศรรัก เพชรวิเชียรนะครับชมนะครับ ขอบคุณพี่น้องที่เป็นกำลังใจ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับพี่น้องแฟนคลับที่ติดตามชมแล้วก็ มอบรางวัลให้ ขอบคุณพี่น้องชาวอำเภอสูงเนิน ที่มีนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ลูกหลานชาวอำเภอสูงเนินนะครับไปอยู่แห่งดินแดนนะครับแห่งลิเกดังของนุ่นเนตรชนกนะครับพี่น้องคงจะได้ชมนะครับวันนี้ ก็ อยากให้เป็นเกียรติของพี่น้องชาวอำเภอสูงเนินนะครับให้ลูกสาวมาช่วยทำการแสดง
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่มี่พี่วีนะคะแล้วก็บ้านนุ่นขับ
ขอบคุณ นะครับแฟนคลับของน้องนุ่นด้วย
บ้านแม่ยานะคะ
แฟนคลับที่นี่มีไหมนะครับ
เราทีมงานศรรักเพชรวิเชียรนะคะ วันนี้นะคะมาทำการแสดงนะคะที่วัดพระนอนนะคะ ใครอยากจะชมจะเชียร์นะคะ มาดูกันได้เลยนะคะ เราเล่นกันสว่างเลยทีเดียวเชียว <laughs> โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ต้องยืนหยัดคู่ฟ้าเมืองไทย ไทยลงตรงอยู่ได้เพราะคนไทยสามัคคีสิบนิ้วของลูกหลานศรรัก เพชรวิเชียรขอก้มลงกราบเท้า พี่น้องปู่ย่าตายายนะครับพี่น้องชาว วัดพระนอนนะครับพี่น้องชาวอำเภอสูงเนินดินแดนแห่งคนดีมีแต่น้ำใจนะครับขอกราบขอบพระคุณนะครับสำหรับปู่ย่าตายายที่มาเป็นกำลังใจ ขอได้รับความขอบพระคุณจากพระเดชพระคุณท่านหลวงพ่อ เจ้าวาดแห่งวัดพระนอนนะครับตลอดกระทั่งคณะกรรมการทุกๆท่านทุกๆฝ่ายนะครับ ที่ ให้การไว้วางใจกับลิเกลูกหลานศรรัก เพชรวิเชียรลิเกดีเวทีพร้อมนะครับอันความดีไม่มีขายถ้าอยากได้ต้องทำเองช่วงนี้ขอกราบ ขอบพระคุณผู้ชมที่เป็นกำลังใจพบการไล่รำถวายให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสถานที่นี้นะครับ จากดาราฝ่ายหญิงมอบให้นะครับ ขอเสียงปรบมือสักครั้งเป็นกำลังใจนะครับให้กับผู้แสดง นี่คือส่วนหนึ่งนะครับที่ เรามอบการแนะนำให้ในช่วงแรกก่อนนะครับ ทดสอบโลก สิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ทางลูกหลานลิเกศรรักวิเชียรนะครับ ได้ล่วงล้ำก้ำเกินนะครับ ต่อหน้าก็ดีรับหลังก็ดีนะครับ ลูกหลานศรรักวิเชียรลิเก ทั้งฝ่ายหญิงฝ่ายชายขอกราบ ขอสมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ในสถานที่นี้ เป็นสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์แห่งอำเภอสูงเนิน ลิเกศรรักวิเชียรก็ เป็นลูกหลานของพี่น้องชาวอำเภอสูงเนินนะครับ ก็ขอฝากไว้ด้วย ช่วยกันสนับสนุน ลิเกคนจนผลงานสนุกนะครับ ที่สอง
ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ไทยครับเริ่มจากที่การแสดงของพระเอก ศรรัก เพชรวิเชียรครับ ลิเกดีลิเกดังจากอำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมา เริ่มด้วยครับกลุ่มปีพาทย์รับสองสวรรค์ยอดบรรเลง ขออวยพรให้กับบรรดาพี่ๆน้องๆและพี่น้องชาว วัดพระนอนอำเภอสูงเนิน ขอทุกครอบครัวนะครับจงประสบแต่ความโชคดีมีชัย สุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็สมบูรณ์ทุกท่านครับ หลายครั้งแล้วนะครับที่ ทีมงานการแสดงของพระเอกศรรัก เพชรวิเชียรนะครับได้มีโอกาส มาทำการแสดงนะครับที่วัดพระนอน มีงานครั้งคราใดนะครับทุกท่านก็ไม่เคยที่ จะทอดทิ้ง กราบขอบคุณอย่างสูงนะครับและพระเดชพระคุณพระอาจารย์เจ้าวาดวัดพระนอน พร้อมด้วยคณะกรรมการทุกๆท่านนะครับที่ให้ความไว้วางใจนะครับตลอดจนกระทั่งบรรดาผู้หลักผู้ใหญ่ หลายๆท่านนะครับ และที่ลืมไม่ได้นะขอบคุณอย่างสูงครับครับขอบคุณบรรดา แม่ครัว วัดพระนอนครับที่เตรียมสำรับกับข้าว ให้กับบรรดาเราศิลปินทั้งหญิงและชายครับ สุดยอดแห่งความอร่อยนะครับวันนี้ กับข้าวที่วัดพระนอนครับน้ำพริกผักอร่อยมากๆนะครับ คุณภาพเป็นหลักของรัฐการมาตรฐานลิเกไทย ต้องทีมงานการแสดง การไล่ลำจบลงขอเสียงปรบมือดังสักครั้งครับนะครับ
เราทีมงานศรรักเพชรวิเชียรนะคะ